สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามารับฟังขอให้ดวงดาวจงพลิกฟื้นชีวิตของท่านขอให้ท่านจงมีแต่โชคลาภเงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขล้นไปด้วยวาสนาบารมีนะคะขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเปิดดวงรับพลังดีๆไปด้วยกัน ท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้วประสงค์อยากจะฝากดวงเพื่อรับความโชคดีแนะนำให้ท่านพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยวันเดือนปีเกิดค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีกุมภ์นะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใดขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับดวงการเงินถือว่าเป็นราศีที่ครองแชมป์ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะเพราะชาวราศีกุมภ์ยังสามารถหาเงินเข้าบัญชีได้เรื่อยๆเงินมาไม่มีขาดกันเลยทีเดียวอยู่ในระยะที่ผู้ใหญ่ให้ลาภค่ะ ที่จะทำให้มีรายได้มากขึ้น อย่างต่อเนื่องและยาวนานแต่สำหรับข้อควรระวังในการเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะคะก็อยู่ในระยะที่ไม่แน่นอนที่อาจจะทำให้ได้มากก็เสียหมดจนหมดตัวได้ ส่วนดวงการงานถ้าใครคิดจะซื้อที่ดินนะคะหรือใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับซื้อขายที่ดินสิ่งปลูกสร้างหรือจัดการทรัพย์สินใดๆจะอยู่ในระยะที่ค่อนข้างดีที่จะสำเร็จได้ตามที่คาดหวัง สิ่งที่ควรระวังก็คือระวังเฉพาะเรื่องการติดต่อสัมพันธ์การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนอาจจะทำให้เข้าใจผิดเข้าใจกันคลาดเคลื่อนนะคะที่จะทำให้งานภารกิจล่าช้าและเสียหายได้ส่วนมนุษย์เงินเดือนนะคะก็ถือว่าการงานไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ ส่วนใครที่กำลังว่างงานอยู่นะคะหรือกำลังที่มีนัดสัมภาษณ์ก็ช่วงนี้นะคะแนะนำให้ท่านพยายามศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวที่ท่านสมัครงานไว้มีโอกาสได้งานค่ะสำหรับชาวราศีกุมภ์ ดวงความรักนะคะจากงานภารกิจที่กำลังทำก็อาจจะทำให้ท่านเจอคนโสดหรือได้เจอคนถูกใจเหมือนเช่นเดียวกับท่านถ้าเขาและเธอคนนั้นเป็นเจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชาของตนเองก่อนจะตกลงปรงใจนะคะควรจะจะตรวจสอบพิจารณาให้รอบคอบก่อน เพราะไม่แน่ท่านอาจจะเจอคนเจ้าชู้หลายใจที่เขาและเธอนะคะก็พร้อมจะเผื่อแผ่ให้เพศตรงข้ามที่เข้ามาใกล้ชิด ได้เหมือนกับตัวท่านเองเหมือนกัน ดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะอาจจะตกเป็นมือที่สามโดยที่ไม่รู้ตัว ส่วนคนมีคู่ในช่วงนี้ถือว่าแฮปปี้ดีค่ะ เคล็ดลับการเสริมดวงนะคะ การทำบุญทำทานปัจจัยสี่แก่ผู้ยากไร้ รับฟังให้คำปรึกษาผู้ที่ทุกข์ใจ บริจาคสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ให้กับบ้านพักคนไร้ที่พึ่ง อันนี้จะช่วยหนุนนำดวงชะตาในเรื่องของโชคลาภแล้วก็การเงินนะคะ ขอแนะนำสำหรับชาวราศีกุมภ์ ดวงชะตาของท่านช่วงนี้ถือว่าดวงได้บ้านใหม่รถใหม่ของใหญ่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นชีวิตใหม่ เวลาค่อนข้างเดินเร็วนะคะ อย่าเสียเวลากับอะไรที่ไม่ใช่ พยายามรอบคอบในการใช้ชีวิต บริหารรายรับรายจ่ายให้ดีๆ ถือว่าปังค่ะ สำหรับชาวราศีกุมช่วงนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดปี สองห้าหกเจ็ด และตลอดไป หากท่านประสงค์จะทำบุญนะคะ ขอเพียงท่านกดถูกใจ กดแชร์หนึ่งครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ สำหรับท่านไหนที่ยังคงเจอวิกฤตในชีวิตนะคะ ยังไม่พบแสงสว่างหนี้สินล้นพ้นตัวหาทางออกไม่เจอนะคะ ขอให้ปาฏิหาริย์จงเกิดแก่ท่าน ขอให้ท่านมีงานชิ้นใหญ่เข้ามานะคะ ดวงชะตาถึงเวลาเปิดแล้ว ขอให้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสจากร้ายกลายเป็นดี สุขสมหวังทุกประการ มีโชคใหญ่นะคะ ประสงค์อยากได้โชคก็ขอให้มีโชคใหญ่เนาะ จะได้หมดหนี้หมดสินนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลย สำหรับชาวราศีกุมภ์ จงรับเอาแต่พลังดีๆนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตาม ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ